สะพานลอย ไฟจราจร Traffic lights.
红绿灯。
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ จากวัสดุเหลือทิ้งนำมาประยุกต์สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นแก่ชุมชน จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ขึ้นชื่อในจังหวัดสมุทรปราการ กุ๋งกิ๋งจะพาทุกคนไปเที่ยวบางกะเจ้าคราฟท์คาเฟ่สุดชิลท่ามกลางธรรมชาติอันสงบสุข พร้อมกิจกรรมเล็กๆที่แสนสนุกค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กุ๋งกิ๋งออกมาเล่นสนุกนอกบ้านกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ <laughs> ที่นี่บรรยากาศดีดีเหมาะกับการทำกิจกรรมที่สุดเลย วันนี้กุ๋งกิ๋งตั้งใจว่าจะชวนเพื่อนๆมาทำผ้ามัดย้อมสุดน่ารัก ที่สกัดสีมาจากลูกจาก พืชพื้นถิ่นขึ้นชื่อของชาวบางกะเจ้าค่ะ น่าสนุกใช่ไหมล่ะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สีเดียวจากลูกจากอย่างเดียวนะคะ ยังมีสีเขียวจากใบหูกวาง สีชมพูจากยางครั่ง ซึ่งพืชเหล่านี้ทำให้เกิดเฉดสีที่หลากหลายด้วยค่ะ ที่บางกะเจ้าคราฟท์นอกจากเพื่อนๆจะได้ทำผ้ามัดย้อมแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่น่าสนุกทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งทำยาดมสมุนไพร พิมพ์เสนน้ำกลิ่นดอกไม้ไทย ทำขนมจาก ขนมบ้าบิ่น ขนมถ้วย ขนมช่อม่วง และอื่นๆอีกเยอะเลย การได้มาทำกิจกรรมสัมผัสวิถีชีวิตที่นี่แบบนี้ น่าสนุกมากๆเลยนะคะ นอกจากทุกคนจะได้ประสบการณ์การเรียนรู้แล้ว ยังได้สัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติที่ขึ้นชื่อว่า เป็นปอดของกรุงเทพอีกด้วย มาดูกันค่ะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนุกสำหรับพวกเราบ้าง ที่นี่มีเครื่องดื่มเย็นๆเป็น welcome drink ด้วยนะคะ เมนูนี้เรียกว่า อิตาเลียนโซดาพิลังกาสา เป็นเครื่องดื่มจากสมุนไพรพื้นถิ่นค่ะ นอกจากรสชาติจะอร่อยสดชื่นแล้ว ยังให้ประโยชน์กับเราด้วยนะคะ เพราะผลของพิลังกาสานี้มีสารต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการท้องเสียและบำรุงเลือดค่ะ สุดยอดไปเลย <laughs> ตอนนี้กุ๋งกิ๋งชักอยากจะลงมือทำผ้ามัดย้อมซะแล้วสิ น่าตื่นเต้นชะมัดเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเเราต้องนำลูกจากที่เก็บไว้มาทุบๆ เพื่อเอาเนื้อจากออกและแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน จากนั้นก็นำลูกจากมาต้มน้ำทิ้งไว้อีก1 ชั่วโมง เพื่อเอาสีน้ำตาลออกมาจากลูกจากนั่นเองค่ะ ระหว่างที่เราต้มเปลือกลูกจาก เราจะมามัดผ้ากัน วันนี้กุ๋งกิ๋งเลือกทำเป็นผ้าพันคอให้คุณแม่ค่ะ พี่วิทยากรสอนวิธีมัดให้หลายแบบเลย เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ ทั้งลายก้อนเมฆ ลายหัวใจ ลายตาราง ลายเส้น ว้าว ลายเหมือนเกล็ดปลาก็มีนะคะ เลือกแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ถนัดภาษาอังกฤษ ที่นี่ก็มีวิทยากรที่อธิบายวิธีทำให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ รับรองว่าได้เรียนรู้อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้กุ๋งกิ๋งมัดผ้าพันคอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ ดูออกไหมคะ ว่าจะออกมาเป็นลวดลายอะไร <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว ใส่ผ้าที่มัดไว้ลงไปต้มในหม้อกันได้เลยค่ะ การที่เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมย้อมผ้าจากสีธรรมชาติแบบนี้ทำให้ได้ฝึกสมาธิอย่างดีเลยค่ะ และยังได้พัฒนาการเรียนรู้อีกหลายด้านไปพร้อมๆ กันด้วย ทั้งการคิดสร้างสรรค์ลวดลายของตัวเอง และการอดทนรอคอยในขณะลงมือทำ <laughs> เป็นการเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่ผ่านการลงมือทำจริงค่ะ ตอนนี้ได้เวลาเอาผ้าขึ้นจากหม้อต้มแล้วค่ะ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย <laughs> ผ้าพันคอชิ้นเดียวในโลกของกุ๋งกิ๋งจะออกมาเป็นยังไงนะ <laughs> ดูสิคะ ผ้าพันคอฝีมือของกุ๋งกิ๋งสวยไหมเอ่ย <laughs> ในขั้นตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากให้ผ้าของเรามีหลายเฉดสี ก็นำไปแช่ในน้ำที่มีตัวทำปฏิกิริยาต่างๆ ก่อน เช่น น้ำสารส้ม น้ำปูนใส น้ำด่างทับทิม น้ำสนิม จะทำให้ได้สีน้ำตาลที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ทีนี้เราก็เอาผ้าที่ต้มเสร็จแล้ว มาล้างน้ำทำความสะอาดเศษผงออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปตากให้แห้งได้เลย และเมื่อผ้าแห้ง เราก็จะได้ผ้าพันคอสีสันสวยงามไปให้คุณแม่แล้ว เย้ และกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆมาทำพิมพ์เสนน้ำกลิ่นดอกไม้ไทยค่ะ พิมพ์เสนนี้กุ๋งกิ๋งจะเอาไปฝากคุณพ่อค่ะ มีดอกไม้ให้เลือกหลายชนิดเลย และเราสามารถเลือกออกแบบกลิ่นที่เราชอบเองได้ด้วยนะคะ กุ๋งกิ๋งจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะ คุณพ่อจะต้องชอบมากแน่ๆ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็จะได้พิมพ์เสนน้ำกลิ่นดอกไม้ไทยหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่ ก่อนเพื่อนๆจะมาทำกิจกรรม อย่าลืมตรวจสอบตารางกิจกรรมที่ Facebook ของบางกระเจ้าคราฟต์ก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง และมีเวลาใดบ้าง จะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้กุ๋งกิ๋งสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ ที่บางกระเจ้าคราฟต์มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย แวะมาพักผ่อน จะมาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ รับประทานอาหารเมนูโบราณอร่อยๆ ทำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ หรือจะเรียนออกแบบลายผ้า เพื่อให้ได้ลายผ้าสวยๆในแบบตัวเองภายในเวลา1 ชั่วโมงก็ทำได้ค่ะ ที่สำคัญที่บางกระเจ้ายังมีอีกหลายโซนที่น่าสนใจนะคะ ทั้งปั่นจักรยานเที่ยวสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ไปดูพิพิธภัณฑ์ปลากัดไทย ช้อปปิ้งที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง และมีคาเฟ่ให้แวะอีกหลายที่เลย กุ๋งกิ๋งอยากมาอีกทุกอาทิตย์เลยล่ะค่ะ <laughs> บางกะเจ้าคราฟท์อยู่ในซอยเพชรหึง 25/2 ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ อยู่ในเกาะบางกระเจ้าค่ะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ ตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ใครที่สนใจกิจกรรมดีๆ แบบนี้ต้องมานะคะ ทั้งสนุกสนานและมีความสุขเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนเลย สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก ต้องติดตามในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ